ผมชื่อนายสิทธิชัยดำเจม
ดิฉันชื่อนางสาววิภาโตพรพิน
ดิฉันนางสาว nantaya เม่งครับ
มัธยมศึกษาปีที่5/2โรงเรียนบางกระทุ่มวิทยาคมนำเสนอครูโชคชัยประธานเลขยกกำลังตัวอย่างที่2จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูป ตรงมีอยู่4ข้อนะครับเรามาดูกันเลยเกมนะครับ
วิธีทำข้อ 1 16 ยกกำลัง1ส่วน4เท่ากับ รากที่4ของ16ข้อ 2 นะคะ32ยกกำลัง1ส่วน6เท่ากับ รากที่6ของ32ข้อ 3 นะคะ ทั้งหมดลบ8ยกกำลัง1ส่วน3เท่ากับ รากที่3ของลบ8ข้อ 4 นะคะ64ยกกำลัง32เท่ากับ รูท64ยกกำลัง3เท่ากับ ทั้งหมด รูท64ยกกำลัง3จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ